ตัวต่อไปที่จะมาพูดนะคือยาหอมลม ยาหอมลมตัวนี้เป็นยาที่ค่อนข้างที่จะขายดีมาก เพราะว่าผู้สูงอายุจะชอบกัน ยาหอมลมมันเกี่ยวในเรื่องของเลือดลมครับ มันจะช่วยเกี่ยวกับพวกน้ำในหูไม่เท่ากัน เกี่ยวกับพวกแบบเลือดลมยกอย่างเช่นอาจเจอแดดจัดๆแล้วอาจมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมพวกนี้สามารถใช้ได้ดีมาก แล้วยาหอมตัวนี้มันออกฤทธิ์ค่อนข้างไว เพราะฉะนั้นอ่ะใครที่มีอาการมึนหัวปุ๊บกินเข้าไปไม่ถึง หนึ่งถึงสอง นาทีมันออกฤทธิ์ทันทีเลย อาการจะดีขึ้นโดยทันทีเลย เพราะนั้นไม่พอยาหอมลมตัวนี้จะมีส่วนผสมของ พวกการบูรอะไรพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะมันสามารถรักษาเกี่ยวกับเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อได้ สามารถ กินเพื่อไล่ลมได้ หรือบางคนที่แบบขับถ่ายไม่ออก กินยาหอมตัวนี้เพื่อทำให้เกิดลมเบ่งลมขับถ่ายพวกนี้ได้ หรือใครที่นอนตอนกลางคืนพวกนี้เกิดสภาวะร้อนภายในคันเนื้อคันตัวกระสับกระส่าย นอนไม่ค่อยจะสบายตัว พวกนี้สามารถกินยาหอมเพื่อลดความร้อนภายในได้ ยกตัวอย่างบางคนที่มีสภาวะจิตเวชวิตกกังวลพวกนี้สามารถกินยาหอมเพื่อลดอาการเหล่านั้นได้ เพราะยาหอมลดความเครียดในร่างกายพวกนี้ได้นะครับ